อรู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้อยู่กับผมภานุเมธตันรักษานะครับ อยู่กันด้วยบรรยากาศที่ดีๆเนาะบรรยากาศที่เปิ้นฮ้องว่าอย่างก็ สร้าง มิติของความร่วมไม้ร่วมมือให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่า เรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องการบ้านการเมืองก็อย่างบ่ฮู้เนาะ เปิ้นก็จะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเหียเป็นประชาธิปไตยของอนุรักษ์นิยมของที่จริงแล้วก็คือคนไทยเหมือนกันนั่นเนาะนะครับ แต่พยายามจะสร้างวาทกรรมพวกฉันพวกเธอ อันนี้ผมว่าถ้าส่วนตัวผมบอกบอกค่อยเห็นตัวเนาะเพราะว่าเราสร้างเงื่อนไขของความขัดแย้งอ่ะ อดีตมันเป็นบทเรียนนะครับอย่างที่ผิดพลาดให้แก้ไขปัจจุบันเนี่ยนะเอามาแก้ไข แล้วร่วมไม้ร่วมมือกันครับเพราะว่ายังใดคนเฮาก็คือคนไทยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพวกฉันพวกเธอฉันบ่ยุ่งไอ้นี้บ่ดีไอ้นั้นบ่ดียกตัวเองดีอยู่คนเดียวนะครับคนอื่นบ่ดีให้หมดเนี่ยมันก็บ่ถูกนะครับบ้านเมืองจะเดินไปบ่ได้ เพราะนั้นเนี่ยเรียนรู้จากข้อผิดพลาดครับ แล้วก็มาปรับแล้วก็สิ่งที่ดีๆก็พัฒนาต่อยอดอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วครับแต่เหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองของเราเดี๋ยวนี้นักการเมืองสมัยนี้นี่ทะเลาะเบาะแว้งใจวาทกรรมด่าทอยังปอเอาจอบ้านจองมาเป็นก็โลกมนุษย์นะครับ เอาไปทะเลาะเบาะแว้งกันสร้างกลุ่มสร้างก้อน แล้วก็มาขัดแย้งกันนะจะฆ่าจะแกล้งกันอันนี้น่าเป็นห่วงนะ ซึ่งบ่ฮู้นะว่าจะจบจะใดติดตามกันไปด้วย สิ่งที่เป็นสตินะฮะถ้าเรามีสติทุกอย่างมันจะ มันจะเกิดปัญญา แล้วก็ปัญหามันจะถูกแก้ไขอย่างมีคุณภาพนะไม่ได้แก้ไขด้วยเอาเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าอ่ะนะครับเนาะก็ว่ากันไปตามครรลอง สิ่งที่ดีมันจะดีครับสิ่งบ่ดีมันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่บ่ดีตามมา วันนี้ขอบคุณนักๆนะครับที่ติดตามกันเอาไปติดตามเรื่องของข่าวสารสถาบัน ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับรอบรั้วแม่โจ้มีจะได้ห้องคุณสุภัตราหรือว่าน้องอิ๋วนะครับจากสื่อสารองค์กรแม่โจ้ ได้เล่าให้ฟังนะบรรยากาศควันหลงรับน้องรับน้องของ น้องๆมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเป็นไดพ่องช่วงนี้เรียนเข้าสู่ภาวะปกติละเห็นบอกว่ามี เรื่องสุขอนามัยด้วยเนาะเรื่องของปะคนนักๆบางคนก็ติดโควิดแต่ว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะบ่น่าเป็นห่วงนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ตัวทุกท่านนะครับมีความเสี่ยงกันทุกทุกคนไปติดตามรายละเอียดครับ รอบรั้วแม่โจ้ครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะรายการรอบรั้วแม่โจ้วันนี้นะคะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะค่ะอยู่กับดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะค่ะดิฉันก็จะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวแล้วก็เรื่องราวดีๆสาระดีๆมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังเป็นประจำเหมือนเช่นเคยทุกสัปดาห์ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็จะครึกครื้นคึกคักกันเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่ามีน้องๆนักศึกษาใหม่นะคะจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเดินทางมารายงานตัวนะคะมาเตรียมตัวเป็นนักศึกษาใหม่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะก็น้องๆก็มีกิจกรรมมากมายนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็ได้จัดเตรียมเอาไว้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะในการเสริมสร้างอัตลักษณ์ของลูกแม่โจ้ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีการจัดกิจกรรมในการดูแลน้องใหม่นะคะต้อนรับน้องใหม่แบบพร้อมกันนะทุกคณะทุกสาขานะคะทุกวิทยาเขตทั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่และก็มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็ยังรวมถึงทั้งนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษานะคะทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกก็จะมาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะค่ะซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนะคะก็ได้ผ่านการประชุมพิจารณานะคะผ่านมติของทั้งสามฝ่ายค่ะนั่นก็คือไตรภาคี เป็นภาคของนักศึกษานะคะ ภาคของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะคะ และก็ภาคของศิษย์เก่าแม่โจ้นะคะ ที่มาร่วมกันบูรณาการจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะหล่อหลอมความเป็นอัตลักษณ์ให้กับลูกแม่โจ้ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ น้องใหม่ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็จะเป็นรุ่นที่ แปดสิบแปด แล้วค่ะ ท่านผู้ฟังคะค่ะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ น้องๆนักศึกษาใหม่ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้ทยอยมา รายงานตัวเข้าหอพักนะคะ ก็แยกกันไปตามแต่ละคณะสำนักแต่ละหอพักนะคะ ก็จะมีพี่ๆมาคอยต้อนรับ มาคอยยกของ มาคอยอำนวยความสะดวกนะคะ สร้างความประทับใจให้ทั้งนักศึกษาใหม่และผู้ปกครองอย่างมากมายเลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะในส่วนของผู้ปกครองเองนะคะ ก็ได้ร่วมกิจกรรมผู้บริหารพบปะผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองก็จะได้พูดคุยนะคะ ซักถามข้อสงสัย ได้รับทราบนโยบายของมหาวิทยาลัย ทิศทางในการพัฒนามหาวิทยาลัย และรายละเอียดของการเรียนการสอนนะคะ ที่จะดูแลบุตรหลานของพ่อแม่ผู้ปกครองจนเกิดความเชื่อมั่น เกิดความสบายใจที่จะฝากบุตรหลานเอาไว้เป็นลูกแม่โจ้นะคะค่ะและในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ค่ะน้องๆทั้งหมดนะคะ เขามีการแบ่งกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมเดินตามรอยคุณพระช่วงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คุณพระช่วงหรืออำมาตย์โทพระช่วงเกษตรศิลปการนะคะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง เป็นผู้บุกเบิกฝ่าฟันพื้นที่แห่งนี้นะคะ จนพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปัจจุบัน จนมีคำกล่าวที่ว่าไม่มีพระช่วง ไม่มีแม่โจ้ค่ะ น้องๆนักศึกษาก็จะได้รับทราบเรื่องราวรายละเอียดกว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ได้รับทราบเรื่องราวการพัฒนาของมหาวิทยาลัยนะคะ จากโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมภาคเหนือเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ครบ แปดสิบเก้า ปีแล้วค่ะ ได้มีการพัฒนาต่อยอดจนมีถึง สิบแปด คณะค่ะค่ะจากนั้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ น้องๆนักศึกษานะคะ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะคะ รับฟังปฐมโอวาทจากท่านอธิการบดี รวมถึงได้ทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะคะ ได้รู้จักกับคณบดีทุกคณะทุกวิทยาเขต ทุกวิทยาลัยนะคะ ได้รับทราบนโยบายของมหาวิทยาลัย ได้รับทราบเรื่องราวรายละเอียดของการจัดการเรียนการสอน สวัสดิการต่างๆ ที่จะเตรียมไว้ให้กับน้องๆนักศึกษานะคะ และรวมถึงการใช้ชีวิตการเป็นนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขค่ะ มหาวิทยาลัยก็ได้จัดกิจกรรมปลูกจิตสำนึกน้องใหม่สร้างจิตอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ Big Cleaning Day แม่โจ้ Green Heart Smart University นะคะ ให้น้องๆเขาได้ออกไปพัฒนาพื้นที่นะคะ ทั้งภายในมหาวิทยาลัยแล้วก็ภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะ ให้เขาได้มีส่วนร่วมในการ ดูแลสังคมนะคะ เรียนรู้การทำงานเป็นทีม การดูแลซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือกันนะคะ สร้างจิตอาสาให้เกิดขึ้นกับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะผลนอกจากนั้นนะคะ ก็ได้หล่อหลอมนักศึกษาให้รู้จักอดทนสู้งานนะคะ ซึ่งก็แสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นลูกแม่โจ้ด้วยค่ะท่านผู้ฟังคะ ค่ะและในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะคะ เมื่อวานก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดให้กับน้องๆ นั่นก็คือจัดเลี้ยงรับขวัญน้องใหม่สู่รั้วอินทนิลค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาร่วมต้อนรับนักศึกษาอย่างอบอุ่นค่ะ ค่ะงานเลี้ยงขันโตกต้อนรับน้องใหม่สู่รั้วอินทนิลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นการจัดเลี้ยงรวมให้กับน้องๆทั้งหมดนะคะ ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงนี้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มีพิธีบายศรีสู่ขวัญด้วยนะคะ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาใหม่ค่ะและที่สำคัญนะคะยังได้รับเกียรติจากนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านมาเป็นประธานในพิธีพร้อมทั้งกล่าวต้อนรับ แล้วก็ให้กำลังใจแก่นักศึกษาใหม่อย่างอบอุ่นเลยนะคะค่ะนอกจากนั้นนะคะก็จัดให้มีกิจกรรมนันทนาการภาคบันเทิงนะคะ มีการแสดงวัฒนธรรมสี่ภาคต้อนรับน้องๆจากทั้งสี่ภูมิภาคนะคะ การแสดงดนตรีโปงลาง การแสดงมนตรีแม่โจ้แบนนะคะ แล้วก็ให้น้องๆได้สนุกสนานครื้นเครงกันค่ะ ค่ะน้องๆนักศึกษาก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้จัดเตรียมเอาไว้เพื่อเป็นการฝึกอบรมให้ความรู้เบื้องต้นนะคะ ให้กับน้องๆนักศึกษา โดยได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรเทศบาลเมืองแม่โจ้นะคะ มาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเรื่องของอัคคีภัยหรือแผ่นดินไหวนะคะ และรวมถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการกู้ชีพ การช่วยเหลือชีวิต การทำ ซี พี อาร์ ด้วยนะคะ น้องๆก็ได้ฝึกปฏิบัติและก็ได้เข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเหล่านี้กันค่ะ ค่ะและอีกกิจกรรมสำคัญนะคะท่านผู้ฟังคะนั่นก็คือกิจกรรมเดินวิ่งแม่โจ้สันทราย งานนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้น้องๆนักศึกษานะคะได้ไปกราบคารวะในอำเภอหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ได้ทำความรู้จักกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสันทรายนะคะ ไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวอำเภอสันทรายค่ะเพราะตลอดเส้นทางนะคะที่วิ่งจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ไปสิ้นสุดณสนามกีฬาเทศบาลตำบลสันทรายหลวงนะคะ ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาคอยต้อนรับนะคะ มีขนมน้ำดื่มมาคอยบริการน้องๆตลอดสองข้างทางเลยค่ะ ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ค่ะและสำหรับกิจกรรมในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นกิจกรรมหลักเลยในเรื่องของการเสริมสร้างอัตลักษณ์ลูกแม่โจ้นะคะ เพื่อให้น้องๆเขาได้เรียนรู้ในวิถีของความเป็นลูกแม่โจ้ เลิศน้ำใจ วินัยดีเชิดชูประเพณีสามัคคีอาวุโสนะคะ แล้วก็ยังได้เรียนรู้บทเพลงประจำสถาบัน พร้อมทั้งการเชื่อมต่อความสัมพันธ์กับรุ่นพี่ศิษย์เก่ารุ่นต่างๆนะคะ โดยมีคณาจารย์ มีศิษย์เก่านะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมมาเจิมหน้าผากให้กับน้องๆอย่างอบอุ่นเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เขาได้จัดให้กับนักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ เป็นประจำในการสร้างอัตลักษณ์ให้กับลูกแม่โจ้ทุกคนค่ะ ค่ะ แม่โจ้ก็คือแม่โจ้ถึงแม้ว่าการเวลาจะล่วงผ่านมาจนมีอายุก้าวเข้าสู่ เก้าสิบ ปีนะคะ บรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ลูกแม่โจ้เขาก็ยังคงกอดคอประคองช่วยเหลือผลักดันรักแล้วก็ผูกพันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป ช่วยกันฟูมฟักอินทนิลช่อใหม่ให้เติบโตอย่างมั่นคงค่ะ เพราะมหาวิทยาลัยแม่โจ้คือมหาวิทยาลัยแห่งชีวิต ค่ะท่านผู้ฟังคะเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมนักศึกษานะคะ ก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่ากำลังต้อนรับน้องใหม่ค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เรื่องของการฝึกอบรมก็ยังมีมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะ ค่ะเราไปต่อกันที่ข่าวคราวของการฝึกอบรมกันบ้างนะคะ ท่านผู้ฟังคะ หลายๆท่านก็อาจจะกำลังมองหาหลักสูตรดีๆ ที่จะเข้ารับการฝึกอบรมกันค่ะ ค่ะเป็นหลักสูตรนะคะ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเคลือบเมล็ดพันธุ์และการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์มูลค่าสูงนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสาขาวิชาพืชไร่คณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ค่ะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันล่วงหน้าเลยนะคะ หลักสูตรนี้อบรมในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม แต่รับจำนวนจำกัดนะคะ ค่ะใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดสาม เก้าหนึ่งเก้าสาม นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดสาม เก้าหนึ่งเก้าสาม ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการบริการวิชาการแก่ชุมชนนะคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราก็ได้มีหลักสูตรต่างๆ ที่มาเปิดฝึกอบรมนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรที่สนใจอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ดิฉันก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังอีกแล้วค่ะ ค่ะสำหรับการดูแลสุขภาพของเราเองนะคะ รวมถึงของคนที่คุณรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และปัจจัยหลักๆค่ะท่านผู้ฟังอันดับแรกๆนั่นก็คือเรื่องของอาหารการกิน เราจะต้องคัดสรรอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ และวันนี้ค่ะ ดิฉันจะนำเรื่องราวของไข่ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบ ซึ่งถือว่าไข่เป็นอาหารหลักที่ต้องมีติดทุกครัวกันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าไข่ที่ดิฉันจะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบในวันนี้นะคะ ไม่ใช่ไข่ธรรมดาค่ะ แต่เป็นไข่ไก่เห็ดหลินจืออ่าน่าสนใจใช่ไหมคะ เอาละค่ะท่านผู้ฟังคะ ไข่ไก่เห็ดหลินจือคืออะไร ดิฉันจะพาท่านผู้ฟังไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทองเรียนบัวจูม อาจารย์ประจำคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านจะมาเล่าเรื่องราวของไข่ไก่เห็ดหลินจือให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ
ไข่ไก่เห็ดหลินจือนะคะก็เป็นไข่ไก่ที่เลี้ยงด้วยนะคะอาหารที่ผสมสารสกัดเห็ดหลินจือซึ่งทำให้ไข่ไก่มีคุณภาพดีกว่าไข่ไก่ทั่วไปนะคะทำให้คนที่บริโภคมีสุขภาพดีโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดค่ะไข่ไก่เห็ดหลินจือนะคะซึ่งจะต่างจากไข่ไก่ทั่วไปตรงที่ไข่เห็ดหลินจือนะคะมีไข่แดงเข้มนะคะมีเปลือกที่หนานะคะแล้วก็มีความสดนะคะดังนั้นสามารถเก็บไข่ไว้ได้นาน ที่สำคัญนะคะไข่ไก่เห็ดหลินจือนะคะมีโอเมก้าสามและโอเมก้าหกสูงนะคะซึ่งโอเมก้าสามและโอเมก้าหกเนี่ยจะช่วยลดนะคะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและก็หลอดเลือดนะคะดังนั้นก็จะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพและคนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจค่ะ เพราะเห็ดหลินจือมีสารสำคัญเยอะนะคะโดยเฉพาะฟีโนลิกซึ่งจะช่วยในการป้องกันหรือว่าช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับคนทั่วไปแล้วก็ช่วยในการป้องกันการอักเสบลดคอเลสเตอรอลประกอบกับในแม่โจ้เราเองเนี่ยมีศูนย์ที่ผลิตเห็ดหลินจืออินทรีย์อยู่แล้วแล้วเราก็นำนะคะเศษเหลือของเห็ดหลินจืออินทรีย์เนี่ยมาสกัดเป็นสารที่เอาไปผสมในอาหารของไก่ไข่โดยในแม่โจ้เราเนี่ยด้วยนโยบายนะคะเรื่องของเกษตรอินทรีย์เราก็พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของปศุสัตว์อินทรีย์ซึ่งจุดสำคัญในการทำปศุสัตว์อินทรีย์ก็คือเรื่องของอาหารสัตว์อินทรีย์นะคะตัวเห็ดหลินจืออินทรีย์ที่เราได้มาเนี่ยเราก็นำมาสกัดเป็นสารสกัดหลังจากนั้นก็นำไปผสมในสูตรอาหารซึ่งมีองค์ประกอบในส่วนของพวกข้าวโพดถั่วเหลืองปลาป่นแล้วก็สารอื่นๆนะคะประกอบเป็นสูตรอาหาร ในการทำสูตรอาหารไก่ไข่โดยใช้สารผสมเป็นสารสกัดเห็ดหลินจือนะคะเริ่มต้นเราก็ต้องนำเอาเศษเห็ดหลินจือก็จะมีทั้งดอกเห็ดก้านเห็ดที่เหลือจากการผลิตเห็ดหลินจือซึ่งต้องนำมาบดแล้วก็สกัดนะคะเป็นสารสกัดเห็ดหลินจือหลังจากได้สารสกัดแล้วนะคะเราก็จะนำมาผสมกับวัตถุดิบอาหารสัตว์นะคะโดยทั่วไปนะคะเกษตรกรก็สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดถั่วเหลืองปลาป่นหรือสารอื่นๆที่เอามาประกอบเป็นสูตรอาหารซึ่งสูตรอาหารเห็ดหลินจืออินทรีย์นะคะที่เราทำเสร็จแล้วเราก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะให้กับนักศึกษาของชมรมอาหารสัตว์มหาลัยแม่โจ้เพื่อที่จะนำไป เลี้ยงไก่ไข่แล้วผลิตเป็นไข่นะคะเห็ดหลินจือจำหน่ายให้กับบุคลากรของเราและก็คนภายนอกโดยทั่วไปนะคะนอกจากนั้นนะคะ เราตั้งใจที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้กับเกษตรกรที่สนใจนะคะอยากจะทำนะคะไก่ไข่สุขภาพหรือไก่ไข่นะคะสมุนไพรโดยตัวเห็ดหลินจือนะคะก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่เราเลือกใช้นอกจากนี้นะคะในทีมของเราก็ได้มีการนำสมุนไพรตัวอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสารสกัดดอกดาวเรืองนะคะกากงาหมักที่เราได้ ทำการทดลองแล้วก็อยู่ระหว่างการทดลองอยู่ซึ่งก็จะทำให้มีนะคะไข่สมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะที่จะนำไปจำหน่ายแล้วก็ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรต่อได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทองเรียนบัวจูมนะคะที่ได้มาเล่าถึงเรื่องราวของไข่ไก่เห็ดหลินจือไข่สดคุณภาพดีนะคะทานแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีภาวะของโรคหัวใจนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลอง นำมาใช้ในการดูแลสุขภาพในการรับประทานอาหารในการปรุงอาหารเมนูต่างๆได้เลยนะคะค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะที่อยากจะได้ไข่ไก่เห็ดหลินจือนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง นะคะ ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง ค่ะท่านผู้ฟัง ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการรอบรั้วแม่โจ้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะคะในวันนี้ดิฉันสุจิตราราชจันทร์ฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์กาแฟคุณภาพล้านนาภายในงานล้านนาเอ็กซ์โป นางพัชรีใบยาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าทางกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งเชียงใหม่ลำพูนลำปางและแม่ฮ่องสอนได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์กาแฟคุณภาพล้านนาภายใต้โครงการพัฒนาศูนย์กลางอุตสาหกรรมและธุรกิจกาแฟในภูมิภาคระยะที่สอง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมด้านกาแฟและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงยกระดับอุตสาหกรรมกาแฟสินค้าการเกษตรอาหารและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเนื่อง เพื่อ มีการพัฒนาต่อเนื่องสอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชนและตลาดรวมไปถึงเป็นที่ยอมรับของตลาดเป้าหมาย และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการผลิตกาแฟ ชั้นนำคุณภาพตลอดห่วงโซ่ธุรกิจ ไปจนถึงการยกระดับการจัดการแสดงและจำหน่ายสินค้าเพิ่มช่องทางการตลาดให้ผู้ประกอบการหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา โดยการจัดกิจกรรมทดสอบตลาดและเจรจาธุรกิจ ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายของโครงการ มีการจัดแข่งขันเรื่องของรสชาติของกาแฟจำนวนสองกิจกรรมบอกว่าจะเป็นการแข่งขันกาแฟอัตลักษณ์ล้านนาและ เอส ดี เอ็น Only Thailand ใครจะเป็นตัวตึง และกิจกรรมสาธิตเมนูกาแฟด้านต่างๆพร้อมเสวนาองค์ความรู้เกี่ยวกับกาแฟกิจกรรมการดูแลรักผืนป่าเพื่อเป็นปอดให้กับสังคมต่อไปทั้งนี้กาแฟถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนั้นได้รับการยอมรับเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมกาแฟในภูมิภาคหรือลานนาคอฟฟี่ฮับ โดยได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนากาแฟตลอดทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำได้แก่การคัดเลือกสายพันธุ์การดูแลเรื่องแปลงปลูกการพัฒนาสายพันธุ์ที่มีคุณภาพและพื้นที่ปลูกการพัฒนาโรงคั่วและโรงงานที่ได้มาตรฐานสากลรวมไปถึงกระบวนการสร้างมิตรกับสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญคือการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการบุคลากรด้านกาแฟให้ได้รับรองมาตรฐานกาแฟไทยและ Q Grader ด้านกาแฟไทยเพื่อร่วมกันสร้างกาแฟที่มีรสชาติและคุณภาพในระดับสากลต่อไปอ่ะวันนี้ขอบคุณนักๆกำหนึ่งนะครับลาไปก่อนเนอร์อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ